ผมขับไป หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย โล ผมประหยัดไป หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทโหนี่ผมขับถึงเมืองจีนแล้วเนี่ยผมประหยัดน้ำมันไปอะครับสวัสดีครับผมชื่อนพดลสุขวิบูลย์นะครับผมชื่อเล่นชื่อดลทำบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่งแถวแถวสาทร มันเป็นการเลือกที่แบบบางทีผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเลือกด้วยแหละเหมือนมีเซลล์เขามาแนะนำแล้วผมก็ลองขับแล้วก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ลองเปิดใจดูผมก็ว่ามันก็ตอบโจทย์ในชีวิตผมนะมากๆด้วยนะตอนนี้นะครับ Sleek Type-X ข้อดีของมันคือเรื่องล้อเรื่องดีไซน์รถซึ่งหนึ่งเลยคือมันหายางใส่ง่ายราคามันก็ไม่ได้โดดหนีมากมายและอย่างหนึ่งคือการ balance รถการเลี้ยวอะไรพวกนี้ผมว่ามันเราคงมั่นใจมากขึ้นเหมือนเหมือนมันดูดถนนนะฮะถ้าเป็นรถล้อเล็กมันจะรู้สึกฝืนๆแต่ถ้าเป็นตัว Type-X ที่ผมขับอยู่นะตอนนี้มันเหมือนมันเข้าโค้งได้ง่ายกว่าปกติครับ เกือบเกือบ สองหมื่น แล้วแต่ยังไม่ถึงปีนะผมก็ออกมาทำงานแถวแถวคลองเตยอาจจะมีการกินข้าวไปเอาของหรือทำทำธุระที่จอมทองก่อนแล้วผมค่อยขับกลับบ้านในระยะวันหนึ่งเนี่ยผมใช้ หกสิบถึงแปดสิบ โลแล้วแต่ครับผมถ้ามีการไปทำธุระอย่างอื่นอันนี้เราก็ต้องเตรียมความพร้อม ผมถึงบ้านผมก็ยกแบตสองก้อนนะครับสามารถไปชาร์จได้ ตามไฟบ้านได้เลยแบตมันใกล้เต็มหรือเราจะไปไหนก็แล้วแต่ทำธุระส่วนตัวเราก็แค่เอาแบตกลับมาใส่ในตัวรถแล้วก็เสียบปลั๊กไปได้เลยครับผม ข้อดีของ Sleek ผมว่ามันมีมากกว่าข้อเสียเท่าที่ผมใช้มานะด้วยเรื่องที่หนึ่งเลยครับผมไม่ต้องเติมน้ำมันข้อที่สองเลยนะครับผมชอบแอปพลิเคชันของเขานะตอนนี้แอปพลิเคชันของเขามันมีคำนวณค่าใช้จ่ายมาให้ด้วยว่าคุณใช้รถตั้งแต่ศูนย์กิโลจนถึงปัจจุบัน ประหยัดเงินไปกี่บาทแล้ว แล้วก็วิ่งจากไหนไปไหนตอนนี้มันมี record ให้หมดเลย แล้วก็สามารถเปิด on off รถได้ด้วยนะอ้าวลืมบอกอย่างหนึ่งคือมันมีเปิดเบาะผ่านแอปด้วยนะสามเลยนะครับที่ผมชอบอันนี้ชอบมากๆเลยคือเขามีเสา S Charge อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมเลยนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันชาร์จเร็วเราอ่ะไม่ต้องพกที่ชาร์จ เราสามารถไปชาร์จได้เลยแล้วเขาก็ไม่ต้องสแกนอะไรเลยนะแล้วผมเห็นเขาโฆษณาด้วยว่าเขาจะทำไปที่พัทยา มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยคุณลองเปิดใจดูแล้วผมใช้รถเยอะผมก็คิดว่าผมเติมน้ำมันทุกวันอ่ะมันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตผมเอาเงินเติมน้ำมันมาผ่อนรถดีกว่าสองปีผมก็ได้รถคันหนึ่งมันไม่ได้มีปัญหากับการที่ขับไปแล้วมันจะหมดกลางทางเพราะว่ารถไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ชาร์จหนึ่งครั้งมันก็วิ่งได้ประมาณร้อยโลต่อให้มือหนักๆมันก็ไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบโลต่อการชาร์จหนึ่งครั้งอยู่แล้วครับอ่าแล้วก็มีอีกเรื่องนึงคือคนที่ใช้ Sleek ครับเขาจะมีการกินกาแฟกินฟรีด้วยนะถ้าใครสนใจนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยให้เข้าไปดูที่ SLEEK EV Social Club นะครับ